หัวติดในหิน เก็บโทรศัพท์ทำเรื่อง ชายคนหนึ่งศีรษะติดอยู่ในหิน ขณะที่เขาพยายามจะเก็บโทรศัพท์มือถือที่ตก แต่ชายโชคร้ายรายเนี่ยติดอยู่ในก้อนหินลึกถึงหน้าอกนะ หลังจากที่เขาพยายามจะก้มลงไปเก็บโทรศัพท์ที่ตกอยู่ นักดับเพลิงได้พยายามนานกว่า2 ชั่วโมงครึ่ง แต่ก็ไม่สามารถปล่อยให้เขาเป็นอิสระได้ พวกนักดับเพลิงสมองใสก็เลยได้ไอเดียใหม่ ด้วยการใช้น้ำมันมะกอกช่วยหล่อลื่น จนในที่สุดก็สามารถที่จะปล่อยเขาออกมาให้เป็นอิสระได้สำเร็จ ชายเคราะห์ร้ายรายนี้ได้รับบาดเจ็บที่เท้าเล็กน้อย และตอนนี้กำลังพักอยู่ในโรงพยาบาล หัวหน้าพนักงานดับเพลิงเผยว่า พวกเขาได้รับโทรศัพท์แจ้งเหตุการณ์ที่คล้ายกันมาก่อน แต่ว่าส่วนใหญ่น่ะจะเกิดขึ้นกับสัตว์ไม่ใช่มนุษย์ อยากจะบอกอะไรกันแน่คะคุณหัวหน้า คุณผู้ฟังล่ะคะ คิดว่ายังไง อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ